The Codex ในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของหนึ่งในสี่ Lord Soul ภายในซีรีส์ Dark Souls ทั้งสามภาคครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในส่วนนี้ผมขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์ หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ก็สามารถกด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมกันได้เลย บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง แม้ผมจะเคยเล่าเกี่ยวกับต้นกำเนิดของจักรวาล Souls ไปหลายรอบแล้วก็ตาม แต่เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าใจเรื่องราวของซีรีส์ Souls ได้มากขึ้นสักนิดก็ยังดี เพราะอย่างนั้นแล้วผมจะขอย้ำเกี่ยวกับต้นกำเนิดของโลกแห่งนี้ทุกครั้งที่เนื้อหาภายในคลิปเนี่ยมีความเกี่ยวข้องนะครับ อย่างในคลิปนี้เป็นต้น แต่ทางนี้ผมก็ขอ disclaimer ไว้ก่อนเลยว่า เนื้อหาที่ปรากฏในคลิปวิดีโอนี้ ผมได้มาจากการรวบรวมมาจากหลาย ๆ แหล่ง และบวกกับความคิดความเชื่อและความเข้าใจในเนื้อเรื่องของซีรีส์ Souls ของผมนะครับ เพราะอย่างนั้นแล้วมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเลยอยากให้ทุกท่านเข้าใจและคำนึงถึงส่วนนี้ด้วยนะครับ เนื้อเรื่องหลักๆของซีรีส์ Dark Souls หนึ่ง สอง และ สาม นั้นคือ ในอดีตโลกได้ถูกปกครองโดยมังกรนิรันดร์ Everlasting Dragon ดินแดนในตอนนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยหมอก ผาหิน แล้วก็ต้นไม้ Arc Tree ที่สูงเสียดฟ้า ยุคนี้มันถูกเรียกว่ายุคโบราณ Age of Ancient ครับ แต่ต่อมามันก็ได้เกิดไฟขึ้นบนโลก นำมาซึ่งสิ่งตรงข้ามซึ่งกันและกัน ความร้อนและความหนาวเย็น แสงสว่างและความมืด ชีวิตและความตาย ซึ่งไฟที่ได้นำสิ่งเหล่านี้มายังโลกนั้นต่อมามันจะถูกเรียกว่า First Flame ด้วยความบังเอิญ สิ่งมีชีวิตในยุคนั้นทั้งยักษ์และมนุษย์ได้ค้นพบกับเศษเสี้ยววิญญาณ soul ทั้งสี่ชิ้นบริเวณ First Flame โดยมันได้มอบพลังราวกับเทพเจ้าให้กับผู้ถือครองทั้งสี่ ซึ่งต่อมา soul ทั้งสี่ชิ้นนั้นจะถูกเรียกว่า Lord Soul Lord Soul ทั้งสี่นั้นได้ทำให้ผู้ครอบครองได้รับพลังราวกับเทพเจ้าจุติลงมาครับ ซึ่งผู้ครอบครอง Lord Soul ทั้งสี่นั้นประกอบไปด้วย Nito ผู้ได้รับ soul แห่งความตาย แม่มดแห่งไอซาริสผู้ใช้ Pyromancy Flame และผู้ได้รับ soul แห่งชีวิต กวินเจ้าแห่งแสงและเถ้าธุลีผู้ได้รับ soul แห่งแสง และสุดท้ายพิกมี่ผู้ถูกลืม มนุษย์เพียงคนเดียวที่ได้ครอบครอง Lord Soul แต่ทว่า Lord Soul ของพิกมี่นั้นแตกต่างจาก Lord Soul ของทั้งสาม สิ่งที่พิกมี่ได้พบ มันคือ soul แห่งความมืดหรือ dark soul นั่นเอง ผู้ครอบครอง Lord Soul ทั้งสี่พร้อมกับความช่วยเหลือของซีดมังกรไร้เกล็ดผู้ทรยศเผ่าพันธุ์ตัวเอง รวมกันทั้งห้านั้นได้ทำการขับไล่มังกรนิรันดร์และสังหารพวกมันไปจนเกือบหมดครับ และยุคโบราณหรือยุคแห่งมังกรเนี่ยก็ได้จบลง และจากนั้นลอร์ดกวินก็ได้เริ่มต้นยุคใหม่ Age of Fire ยุคแห่งไฟที่รุ่งเรืองราวกับเป็นยุคแห่งเทพเจ้า โดยเมื่อเวลาผ่านไปตามธรรมชาติครับสุดท้ายไฟมันก็จะต้องดับลง First Flame มันได้ใกล้มอดครับ กวินที่หวาดกลัวมนุษย์เขาเลยสละตัวเองเป็นเชื้อไฟ เพื่อยื้อให้ยุคแห่งไฟสามารถไปต่อได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ร่างของเขาก็จะต้องสลายกลายเป็นเถ้า และยุคแห่งไฟก็จะต้องจบลงอยู่ดี มันจึงเป็นหน้าที่ของ Chosen Undead ครับ มนุษย์ผู้ถูกตีตราที่ทำให้เขากลายเป็นอมตะ เมื่อใดที่เขาตาย เขาก็จะกลับมาอีกครั้งที่ bonfire แต่ก็ต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อสิ้นสุดการเดินทาง Chosen Undead จะต้องเลือกว่าจะสละตัวเองเป็นเชื้อไฟให้กับ First Flame เพื่อยื้อให้ยุคแห่งไฟสามารถไปต่อได้เหมือนกับที่กวินได้ทำ หรือจะปล่อยให้ First Flame ดับลง และเริ่มต้นยุคแห่งความมืด ปกครองมนุษย์ทุกคนในฐานะ Dark Lord ต่อไป ก็อย่างที่ได้ฟังกันไปครับ Nito นั้นเป็นหนึ่งในยักษ์ที่ได้ครอบครอง Lord Soul ทั้งสี่ เป็นหนึ่งในผู้ปกครองที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคแห่งไฟเลยก็ว่าได้ Lord Soul ของเขาได้ทำให้ Nito กลายเป็นตัวตนของโรคระบาดและความตายที่มีชีวิตครับ เป็นร่างรวมของมวลโครงกระดูกขนาดใหญ่ Nito พร้อมกับผู้ครอบครอง Lord Soul คนอื่นๆ รวมถึง Seath มังกรไร้เกล็ด ได้ร่วมมือกันขับไล่มังกรนิรันดร์ Everlasting Dragon ครับ โดย Nito เขาได้รับหน้าที่ในการแพร่กระจายพิษร้ายและโรคระบาดต่างๆ ที่มันได้ทำให้เหล่ามังกรอ่อนแอลง และต้องตายไปตามๆกัน ซึ่งหลังจากที่ยุคโบราณได้จบลง และยุคแห่งไฟได้เริ่มขึ้น Nito นั้นได้ขังตัวเองอยู่ภายใต้สุสานคาตาคอมส์ครับ แต่เป็นตรงส่วนที่ลึกลงไปอีก ในบริเวณที่เป็นมหาสุสานของเหล่ายักษ์ Tombs of Giant Nito ตัวมันนั้นได้หลับอยู่ภายในนั้นครับ ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นแม้ตัวมันจะรู้ว่า The First Flame เริ่มมอดแล้ว แต่สาเหตุที่ Nito ไม่ได้ทำอะไรเลยมันอาจจะเป็นเพราะว่า Lord Soul ที่ Nito ได้รับมันคือ soul แห่งความตายก็ได้ครับ เพราะถึงแม้ว่าโลกจะอยู่ในยุคไหนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งก็จะต้องตายอยู่ดี และความตายเหล่านั้นมันก็จะแปลเปลี่ยนเป็นพลังให้กับ soul ของเขาครับ มันเลยทำให้ถึงแม้ว่า Nito จะหลับอยู่ เขาก็สามารถได้รับพลังจากความตายได้อยู่ดี มาทรงพลังถึงขนาดนั้นเลยครับ การที่ Chosen Undead จะสามารถไปหา Nito ได้ เขาจะต้องไปสุสานคาตาคอมส์ให้ได้เสียก่อนครับ ซึ่งทางไปสุสานนั้นมันอยู่ด้านข้างไฟริงชาย ที่ที่เต็มไปด้วยป้ายหลุมศพ พร้อมกับโครงกระดูกมากมายที่สามารถกลับมาเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ ซึ่ง Chosen Undead ไม่สามารถจัดการพวกมันได้ด้วยวิธีปกติครับ และมันก็จะเป็นศัตรูชนิดหลักๆที่ Chosen Undead เนี่ยจะต้องเผชิญหน้าตลอดการเดินทางไปหา Nito เจ้าแห่งความตายด้วยเช่นกัน โดยวิธีที่ Chosen Undead จะสามารถจัดการกับโครงกระดูกพวกนี้ได้มีสองวิธีหลักๆครับ คือการใช้อาวุธธาตุศักดิ์สิทธิ์ในการจัดการพวกมัน หรือไม่ก็ Chosen Undead ต้องหานักเวทที่คอยเรียกโครงกระดูกนี้ขึ้นมาและจัดการมันแทน ซึ่งตลอดการเดินทางไปหา Nito เจ้าแห่งความตายนั้น ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้ว Chosen Undead จะต้องจัดการกับ Nito อยู่ดี แต่ว่าในตอนแรกเขาก็สามารถเข้าร่วมกับ Nito ได้ด้วยเช่นกันครับ ในจุดหนึ่งในตอนที่เราอยู่ที่สุสานคาตาคอมส์ เมื่อเราได้พบกับปีศาจ Titanite Demon ตรงบริเวณนั้นมันจะมีโลงศพที่สามารถเข้าไปนอนด้านในได้ โดยเมื่อ Chosen Undead เข้าไปด้านใน และภายในตัวมี Eye of Death อย่างน้อยหนึ่งชิ้น เมื่อเวลาผ่านไป Chosen Undead ก็จะโดนพาไปยังห้องบรรทมของ Gravelord Nito ครับ ซึ่งที่นั่นเราก็สามารถเข้าร่วมเป็นผู้รับใช้ความตาย หรือ Gravelord Servant ได้ โดยดวงตาแห่งความตายนั้นจะทำการล่อเหล่า Phantom มายังโลกของผู้รับใช้ความตาย และถ้าหากเราสามารถจัดการกับ Phantom เหล่านั้นได้ Chosen Undead ก็จะได้รับ Eye of Death เป็นการตอบแทน และเป็นการแพร่หายนะ ความตายไปสู่โลกของ Phantom เหล่านั้นด้วยเช่นกัน ใน Miracle Gravelord Sword Dance ได้บอกไว้ว่า เนื่องจาก Nito นั้นเป็นผู้ควบคุมความตาย มันจึงสามารถสัมผัสกับความตายทั้งหมดเหล่านั้นได้ โดยเมื่อเหล่าผู้รับใช้ได้นำ Eye of Death มามอบให้กับ Nito เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าตนได้ทำภารกิจลุล่วง เมื่อตอนที่ Nito ได้รับของกำนัลเหล่านั้นแล้ว เหล่าผู้รับใช้ก็จะได้พลังแห่งความตายเป็นการตอบแทนครับ ในตอนที่ Chosen Undead สามารถผ่านสุสานคาตาคอมมาได้สำเร็จ เขาจะเจอกับบอสตัวหนึ่งครับ เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาด หรืออาจจะเป็นร่างรวมของอะไรบางอย่างชื่อพินวิว พินวิวนั้นเป็นเหมือนกับ necromancer ที่กำลังทำการวิจัยหรือศึกษาหาอะไรบางอย่างจากเหล่าโครงกระดูกที่อยู่ในห้องที่เป็นโลงศพขนาดใหญ่ของเขา พินวิวนั้นมีลักษณะที่น่าสนใจคือ มันมีอยู่สามหน้าด้วยกัน แทนใบหน้าพ่อแม่และลูก ซึ่งใบหน้าทั้งสามนั้นก็อาจจะมีจิตสำนึกเป็นของตัวเองด้วยเช่นกันครับ จากที่เราเห็นใน cutscene ที่หน้ากากแต่ละหน้านั้นมันได้หันมามองกันเอง ในตอนที่ Chosen Undead ได้เข้ามายังในห้องของพวกมัน ซึ่งในตอนที่ Chosen Undead สามารถจัดการกับพินวิวได้แล้ว เขาจะได้รับหน้ากากหนึ่งในสามของพวกมันเป็นการตอบแทนครับ Mask of the Father Mask of the Mother หรือ Mask of the Child Chosen Undead จะได้อันไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงครับตอนนี้ แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนที่เราสามารถจัดการกับพินวิวได้แล้ว นอกจากการได้รับหน้ากากและเปิดทางไปยัง Nito คือ มันจะมีข้อความขึ้นว่า By the light of kindling you may now kindle beyond the normal limit ด้วย Light of Kindling จากนี้ Chosen Undead จะสามารถจุดไฟได้มากกว่าที่กำหนด Light of Kindling นั้นมันคือพลังที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบอนไฟ และทำให้ Chosen Undead สามารถใช้ Estus Flask ได้มากขึ้นครับ จากเดิมที่เราสามารถใช้ Humanity ในการเพิ่มจำนวนการใช้ Estus Flask ได้สูงสุด สิบ ครั้ง แต่เมื่อในตอนที่เรามี Light of Kindling เราจะสามารถใช้ Humanity เพิ่มจำนวนการใช้ Estus Flask ได้เป็น ยี่สิบ ครั้งด้วยกัน ในหน้ากากของพินวิวทั้ง สาม ได้บอกไว้ว่า ตัวมันได้ขโมยพลังของ Nito ไป แล้วขึ้นปกครองสุสานคาตาคอมส์ครับ พินวิวอาจจะใช้ช่วงเวลานั้นในการจับโครงกระดูกต่างๆมาทดลองก็ได้ ซึ่งไอ้พลังที่พินวิวได้ขโมยมาจาก Nito มันก็อย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละครับ Light of Kindling Light of Kindling นั้นแต่เดิมมันเป็นของ Nito ครับ แต่เนื่องจาก Nito นั้นได้เข้าสู่การหลับไหลในตอนที่โลกเข้ายุค Age of Fire บางทีพินวิวอาจจะใช้โอกาสนั้นในการขโมย Light of Kindling มาก็ได้ แต่ในตอนที่ Chosen Undead สามารถจัดการกับพินวิวลงได้ เขาก็ได้ Light of Kindling มาครอบครองแทน และนอกจากนั้น Light of Kindling ของ Nito ชิ้นนี้ มันคือสิ่งที่ผู้ใช้เวทมนต์ในสมัยโบราณ พยายามแสวงหาเพื่อมาใช้ต่อต้านกับพวกเทพด้วยเช่นกันครับ แต่ทว่าแผนการที่ว่านั้นมันก็ต้องล้มเหลว เนื่องจากดินแดนพื้นที่ของ Nito นั้นมันถูกปกคลุมไปด้วยความมืดที่กลืนกินแสงสว่างและความตายที่สามารถเกิดใหม่ได้มันเลยเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆครับที่จะมาที่แห่งนี้ ถ้าหากไม่ใช่ Chosen Undead ที่สามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆก็คงไม่มีใครสามารถฝ่าฝูงโครงกระดูกพวกนี้ไปได้ง่ายๆแน่ๆโดยคำว่าสมัยโบราณที่ผมได้พูดไปนั้น มันอาจจะไม่ถึงขั้นยุคโบราณของพวกมังกรนะครับ แต่มันอาจจะเป็นช่วงก่อนที่เมืองโอลาซิลจะล่มสลายหรือก่อนที่ Chosen Undead จะมาถึงก็ได้ ส่วนในเรื่องที่ว่าเมืองโอลาซิลนั้นคือที่ไหนผมขอละไว้เป็นเรื่องของอนาคตละกันนะครับ เมื่อ Chosen Undead สามารถผ่าน Pinwheel มาได้แล้วเขาก็จะมาถึงมหาสุสานแห่งยักษ์ครับ Tombs of the Giant ซึ่งมันเป็นที่อยู่ของ Nito เจ้าแห่งความตาย โดยที่นี่ในตอนที่เรามาถึงอย่างแรกที่เราสามารถสัมผัสได้มันคือความมืดครับ Tombs of Giant นั้นมันมืดจนแทบมองไม่เห็นถ้าไม่มีสิ่งให้แสงสว่างอย่าหวังเลยครับว่าจะเห็นทาง ซึ่งเมื่อ Chosen Undead สามารถผ่านมาได้แล้ว เราก็จะได้พบกับห้องของ Nito ครับ แต่ footage ที่ผมอัดมาเนี่ยผมยังไม่ได้ไปวาง Lord Vessel นะครับเลยไม่สามารถเข้าไปได้ และเนื่องจากผมใช้พวก debug ต่างๆในการอัดฟุตมาตอนนี้ save ของผมเนี่ยน่าจะพังยับยุยี่ไปหมดแล้ว ซึ่งถึงแม้ว่า Chosen Undead จะสามารถจัดการกับ Nito ได้แต่ว่าเนื่องจาก soul แห่งความตายมันยังอยู่เพราะฉะนั้นแล้วความตายก็จะยังคงเป็นชะตากรรมสุดท้ายของสิ่งต่างๆในโลกแห่งนี้ต่อไปครับ แต่ว่าในจุดจุดหนึ่งอาจจะสัก หนึ่งพัน ปีหรือ หนึ่งหมื่น ปีต่อมาใน Dark Souls ภาคสอง soul แห่งความตายนั้นได้มีผู้ครอบครองใหม่ครับมันคือ The Rotten ร่างรวมของ Undead จำนวนมากที่อยู่ใน Black Gulch ในตอนที่ Bearer of the Curse ได้ใช้ Bonfire Ascetic ในการสู้กับ The Rotten อีกครั้ง ในครั้งที่สองเมื่อเราสามารถจัดการกับ The Rotten ได้ มันจะ drop Old Dead One Soul มาให้ครับ โดยคำอธิบายไอเทมของมันได้บอกไว้ว่า soul ที่งดงามชิ้นนี้จะยังคงมีอิทธิพลเหนือดินแดนนี้ต่อไปแม้ว่าช่วงเวลาอันแสนยาวนานจะทำให้มันเหลือเพียงเท่านี้ก็ตาม นอกจากฉายาเจ้าแห่งความตาย Gravelord ของ Nito Nito นั้นมันยังมีอีกหนึ่งฉายาครับคือ First of the Dead ผมได้มีโอกาสไปเจอกับทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับฉายา First of the Dead ของ Nito ด้วยเช่นกันครับ จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าไฟ First Flame มันได้ให้กำเนิดสิ่งตรงข้ามซึ่งกันและกันความร้อนและความเย็นแสงสว่างและความมืดชีวิตและความตาย แต่ในเมื่อ First Flame มันให้กำเนิดความตายแล้วก่อนหน้านั้นล่ะมันมีอะไร ในยุคโบราณดินแดนในตอนนั้นมันเต็มไปด้วยหมอกผาหินต้นไม้ Arch Tree ที่สูงเสียดฟ้าพร้อมกับมังกรนิรันดร์ Everlasting Dragon ที่เป็นเสมือนกับผู้ปกครอง แต่ว่าในยุคนั้นมันไม่ได้มีแค่มังกรอย่างเดียวครับ แต่มันมีสิ่งมีชีวิตอื่นด้วย อย่าง กวีและทหารของเขา แม่มดไอซาดิสกับลูกๆของเธอ หรือแม้แต่มนุษย์ที่อยู่ในสภาพ Hollow เองก็มีเช่นกัน เพียงแต่ที่ยุคนั้นมันถูกปกครองไปด้วยมังกรมันเป็นเพราะว่าในช่วงนั้นมันมีมังกรเยอะมากๆครับและแต่ละตัวมันก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน ซึ่งเมื่อในตอนนั้นมันไม่มีความตายมันก็แสดงว่า วัฏจักรของสิ่งมีชีวิตมันจะจบลงแค่ตอนแก่ครับ จะเจ็บจะป่วยแค่ไหนสุดท้ายแล้วก็จะยังคงมีชีวิตต่อไป มันเลยทำให้พวกมังกรแข็งแกร่งเป็นพิเศษครับ จนกระทั่ง First Flame ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ในตอนที่ความตายได้เข้ามาเป็นหนึ่งในวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต ในตอนนั้นเหล่าบรรดาสิ่งมีชีวิตต่างๆ โดยเฉพาะเผ่าพันธุ์ของพวกพิกมี่ กวิน แล้วก็แม่มดแห่งไอซาริส พวกผู้คนที่อยู่ตรงชายขอบแห่งความตาย ก็ได้หล่นลงไปพร้อมกันครับ และด้วย Lord Soul แห่งความตาย มันก็ได้ทำให้ผู้คนเหล่านั้นถูกดูดมารวมกัน และได้ถือกำเนิดเป็น Nito First of the Dead หรือ Nito แห่งความตายแรกเริ่มขึ้นมาครับ นั่นก็เป็นข้อมูลของ Gravelord Nito หรือ Nito First of the Dead ครับ ทั้งนี้ถ้าผมตกหล่นอะไรไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมด้านล่างได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูล Star the Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ ขอขอบคุณเสียดิวไฟสตอปและสมาชิกทุกท่านนะที่สนับสนุนเข้ามา สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ